Abby นักล่าแห่งอนาคต วิวัฒนาการที่กลืนกินมนุษย์ Abby หรือย่อมาจาก Aberration สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวจากซีรีส์ waywardpines พวกมันเป็นผลลัพธ์ของวิวัฒนาการที่เปลี่ยนเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้กลายเป็นนักล่าที่สมบูรณ์แบบเพื่อเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุด เรื่องราวการกำเนิดของ Abby เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดวิดพิวเชอร์สังเกตเห็นการกลายพันธุ์ใน DNA ของมนุษย์เมื่อเขาอายุ 30 ปีทำให้เขาตระหนักได้ว่ามนุษย์เนี่ยกำลังจะสูญพันธุ์ในอนาคต เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันปี DNA ของมนุษย์ก็จะกลายพันธุ์เข้าสู่กระบวนการวิวัฒนาการทำให้มนุษย์กลายเป็น Abby ซึ่งเข้าครอบครองโลกในที่สุด และทำให้มนุษย์สายพันธุ์เดิมหายไปจากโลก จนกระทั่งในปี 4014 มนุษย์กลุ่มแรกที่ตื่นขึ้นมาก็ได้พบเห็น Abby เดินเตร็ดเตร่อยู่ในป่า และเริ่มโจมตีมนุษย์เพื่อความอยู่รอด มนุษย์จึงสร้างรั้วไฟฟ้าเพื่อกักกันพวก Abby ไว้ด้านนอก แต่ก็ยังไม่วายมีมนุษย์บางกลุ่มที่พยายามหลบหนีออกจาก waywardpines แต่ก็มักจะถูก Abby สังหารทั้งหมด Abby มี DNA ที่แตกต่างจากมนุษย์โฮโมเซเปียนเพียง 0.5% เท่านั้น แต่กลับมีข้อได้เปรียบมากมายที่ทำให้พวกมันอยู่เหนือห่วงโซ่อาหารในฐานะนักกินเนื้อที่ดุดันที่สุดในโลก พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เดินสองขา มีผิวสีเทา ไม่มีขน มีกรงเล็บที่ใช้ฉีกเหยื่อ ฟันที่คมกริบ และประสาทสัมผัสในการได้ยินและการดมกลิ่นที่ทรงพลังกว่ามนุษย์ถึง 100 เท่าทำให้พวกมันสามารถซุ่มโจมตีเหยื่อได้ก่อนที่จะรู้ตัวซะอีกนะครับ แต่ก็นับว่าโชคดีมากที่พวกมันไม่ได้ฉลาดสักเท่าไหร่ จึงไม่สามารถพูดได้นะ โดยจะใช้เพียงแค่เสียงคำรามในการสื่อสาร ซึ่งช่วยให้มนุษย์สามารถทำนายรูปแบบการเคลื่อนไหว และสามารถเตรียมพร้อมรับมือได้ เมื่อพวกมันบุกผ่านรั้วเข้ามา